ไปเพชรตาก็ปล่อยตัวนี้
ครับ
ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะ
ครับ
ฝันดีบ่พ่อ
ก็ฝันดี
ฝันหยังเล่าได้บ่ครับเล่าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่
บอกงวดงวดมันเข่าอันเจ็ดเก้านั่นฝันดีคักงวดนั่น
ครับ
เออฝันดีคักเลยจนคุ้มเขาเจ้าซื้อ
โอ้
เออ
ฝันว่า
ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้มีแต่ใบเศร้าเป็นแหนบเป็นแหนบเลยบาทนี้เงินก็ได้จับเอาบาทนี้เขาเจ้าซุ่มอยู่บ้านเขาเจ้าเคยซื้อน้ำเขาเจ้าก็เลยไปเรียนวัดน้ำกันก็เลยถาม
ครับ
ซื้อเลยเลขเจ็ดเก้างวดนี่บาทนี้พอเลขออกมาไปถามเขาเจ้าผัดเหอน้ำเลขตัวอื่น
ครับ
อืมได้ก็สิบ่หลายนะ
ถือว่าเพิ่นยังบ่มีโชคเนาะครับพ่อ
เออถือว่าโชคเขาเจ้าบ่ทันละเขา
ครับ
แต่งวดนี้เขาเจ้าก็มาถามอยู่เมื่อเช้านี่ก็บ่ทันละปล่อยเดี๋ยวอีกจักมื้อสองมื้อเลยจังสิปล่อย
อ๋อสิปล่อยในบ้านนี่บ่ครับ
ปล่อยปล่อยในบ้านนี่นะ
ครับผม
บ้านนี้ปล่อยให้ตั้งแต่ไปเฮ็ดตาน่ะปล่อยบ้านอื่น
อืม
ทั้งพุ่นล่ะทั้งเว้าผู้ไทยนอนๆแน่ๆทั้งพุ่นล่ะบ้านนี้หยังบัด
ครับ เพิ่นถามก็เลยบอกเพิ่นไปเนาะ
ก็เลยบอกเพิ่นไปก็เขียนใส่กระดาษให้เขาเจ้านำนะ
ครับ
ปล่อยตัวใดครับบอกเอฟซีหน่อยนะ
ปล่อยนี่แหล้วก็ปล่อยตัวเก่านี่แหละ
ตัวเก่านี่เหรอ
ตัวเก่าเลขพอถ้าเขาก็เขาสองคู่นี่ล่ะ
ครับ
มันเลขบ่หลายตัว
คุณพ่อก็บ่ให้หลายชุดเนาะครับเนาะ
บ่ให้หลายสูตรให้สองคู่แต่ก็กลับ
ครับ
กลับไปกลับมาเอา
กลับไปกลับมาเอา
ส่วนมากมันสิขึ้นบนหรือลงล่างอ่ะพ่อส่วนมาก
ส่วน ส่วนมากนี่มันขึ้นบนหลายกว่าล่าง
เดี๋ยวสมมุติ
โอ้ขึ้นบนหลายกว่าล่าง
ขึ้นบนหลายกว่าล่าง
ครับฝันว่าจะไดคือได้ศูนย์สองกับศูนย์เจ็ด
มันเลขสูตร
โอ้พ่อเฮ็ดเลขสูตรเองเลยบ่
เลขสูตรเองเลยพอเหตุ
โอ้บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
คำนวณเข้ามาแล้วมันเป๊ะโลด
คำคำนวณเข้ามามันเป๊ะเลย
อ๋อ
เออ
งวดวางเจ็ดแปดนี่ก็ตรงวางยานี่งวดที่แล้วเนี่ยครับเจ็ดแปดล่างกับหกศูนย์สามเนาะงวดวางยานี่ก็ตรงอีกก็เข้าอีก
อ่า ก็เข้าก็ตรงเข้าอีก
เคยได้สามตัวบ่พอ
เลขสามตัวพ่อบ่ได้เฮ็ดพ่อพ่อเฮ็ดแต่สองตัว
โอ้ได้แต่สองตัวแต่ว่าสามตัวนี่บ่เคยเฮ็ด
เออ สาม บ่บ่ใครเฮ็ด
บ่ค่อยเฮ็ดก็มันบ่ค่อยเข้าแม่นกระดอแม่นบ่ครับ
ครับ
สู่สองตัวบ่ได้
สู่สองตัวบ่ได้
แต่ว่าสองตัวนี่เฮ็ดจั่งใดก็เข้า
ครับ
อืม
จังว่าเขาเจ้าก็เคยได้นำนอเขาเจ้าก็
ครับ
เขาเจ้าก็ซื้อคักอยู่แล้วเขาเจ้า
อืม
ให้เขาเจ้าไปเมื่อวานนี่เขาเจ้าก็สิเล่นอยู่
ครับเฮ็ดจั่งใดเขาก็ซื้อนำเนาะเขาเคยถูกเนาะ
มันก็เขาเคยถือกันนะ
เคยถูกนำ
เรียกพรบ่หลายคู่แล้วก็เล่นง่ายพร้อม
มัน มันสองคู่หนึ่งเนาะกลับไปกลับมาก็เป็นสี่
มันเลขกลับไปกลับมาก็เป็นสี่
เออมันก็บ่หลายเด้ถือสี่น่ะ
ถ้าจะหาผู้ใดได้เลขหลักร้อยมาเก่าใส่เลยสองตัว
ไผมักหลักหลักร้อยตัวใดก็ให้จับใส่
ตัวให้จับใส่เลย
เอ
พอพอปล่อยแค่สองตัว
อ ครับผม
บ่ได้เปลียงเงินหลาย
โอ้ เฮ็ดจะได้งวดนี้คิดว่าน่าสิออกจักเปอร์เซ็นต์น่ะพ่อเลขพ่อนี่พ่อมั่นใจครับประมาณใด
ห้วยก็ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นน่ะเนาะ
โอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้า แม่นนั่นวิ่งนี่วิ่งศูนย์
โอ้พ่อแน่ใจว่ามาคักๆล่ะศูนย์
ครับ
อืมวิ่งศูนย์เลย
เออศูนย์ยืนทั้งพ่อน่ะมันศูนย์สองศูนย์เจ็ด
ครับ
เออศูนย์ยืน
เฮ็ดจะได้ก็มาแน่นอนล่ะศูนย์นี่
มาแน่นอนศูนย์
ศูนย์สองศูนย์เจ็ด
ศูนย์สองศูนย์เจ็ด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาวินแน่นอน
เขาวิ่งแน่นอน
โอ้สิซื้อหลายบ่ล่ะงวดนี้
ห่วยพอเพิ่นผู้เฮ็ดพ่อก็เอาแน่อยู่ดิ
ลอตเตอรี่ซื้อไว้ไป
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วบ่ครับ
พอไปก็อยู่โรงพยาบาลนั่นเขาก็มาขายพ่อก็ดึงไว้แล้ว
บ่ครับได้จักใบอ่ะพ่อ
ให้หาใบ
โอ้ห้าใบพุ่นน่ะ
หาใบ
บ่ธรรมดาตัวนี้
ไหว้พ่อก็มักคือกันเนาะ
ศูนย์สองศูนย์เจ็ด
ศูนย์สองศูนย์เจ็ด
เน้นๆนะครับเด้อ เอฟ ซี นะครับสำหรับอ่าเลขพ่อถนอมนะครับ
เลข
เลขสูตร
พ่อก็เคย
เลขสูตรพ่อถนอม
งวดนี่มันงวดที่สามมันหันว่ามันสิได้บ่ได้
สูตร บ่เข้าบ่พ่องวดที่สามหรือว่าบ่ได้ซื้อ
มัน ซื้ออยู่มันหักมาตัวเดียว
อ๋อครับ
เออ
แต่งวดนี้เฮ็ดจะได้ก็มามาสองตัว
มาสองตัวมาแน่นอน
มาเต็มๆเลขก็บ่หลายตัว
มาเต็มเต็มมันสิ ตัวกลับหรือตัวเดียวเท่านั้น
ครับอืมศูนย์สองนะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับเลขพ่อถนอมเป็นเลขสูตรนะครับพ่อบอกว่าเขาเต็มๆนะครับงวดนี้นะครับเฮ็ดจักได้ก็มาพอว่านะครับบ่มีพลาดตอนนี้พอถนอมซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับผมห้าใบเนาะพ่อ
ห้าใบครับซื้อห้าใบ
วิ่งตัวเดียวตัวยังกับพ่อ
ฮะ
เด็กวิ่งเด็กเมื่อยอะครับ
เลขวิ่งนี่วิ่งศูนย์งวด
วิ่งศูนย์ไปเลยเนาะครับเนาะอ่ะ
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์นะครับ
เลขจับคู่กับศูนย์สองศูนย์เจ็ด
ศูนย์สองศูนย์เจ็ดนะครับ
ถ้าพอเฮ็ดได้ตัวใดพอสิบ่เปลี่ยน
ครับ
มันสิเลขพ่อนี่สิบ่เปลี่ยนแม่นเลขดังมาพ่อก็บ่ไปจับใส่ทั้งเขา
โอ
พ่อเอาเลขพ่อเลยน่ะนะ
้ ครับ
อ่า
ไปกลับบ่พ่อ
ไปกลับ
ให้ไปกลับบนล่าง
ไปกลับบนล่าง
อืมทั้งไปทั้งกลับทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขชุดเดียวนะครับ
เลขพ่อมันบ่ได้เปลียงเงินหลาย มันสองคูมันเด่นง่ายมันเป็นสี่คูณไปกลับไปซื้อ
ครับ
เลขคำนวณไว้แต่โดนไปพ่อเลขศูนย์นี่ตามปกติ
พ่อเลขพ่อนี่พ่อพ่อเลขออกปั๊บมือนี่ ตอนแรกมาพอที่เฮ็ดไว้เลย
ต่องวดบ่
ต่องวดเลยเลขพอน่ะ
อืม
แล้วก็บ่เอาสูตรไผมา
มันมีเคลื่อนบ่ คือ
บ่ชื่อ
บ่เคลื่อนแม่นบ่
บ่เคลื่อนเลยจนออก
โอ้
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็ออกตัวนี้ล่ะ
ถ้าทานกลุ่มใหม่มาพ่อก็ปล่อยตัวเก่าคือเก่า
ครับ
พ่อสิบ่เปลี่ยนตัวใหม่
อืม
ถ้าเข้าก็เข้าไปเลยบ่ถ้าหลุดก็หลุดไปเลยน่ะนะ
ครับ
เลขพรสิเป็นจังซี่
โอ้แต่พอถูกดุนะครับ พอบอกว่าเขา
บางพอดังๆบางหันโว้ยเขาเป็นตาหนายเขา
ให้ให้สองคู่คือกันจั่งซี้บ่พ่อ
ให้จังซี่
โอ้ให้บ่หลายเนาะ
เขานี่จนรับโทรศัพท์บ่หวาดบ่ไหว
ครับ
กลางคืนปัดซุ่มอยู่นอกโทรเขา
อืม
เอฟ ซี มาข้างนอกบ่ครับ
อืม เอฟ ซี ซุ่มเขาเจ้าไปอยู่ประเทศนอกโทรเขา
โทรเข้ามา
โทรเขามา
มาขอ
มาขอขอเขาเจ้าก็ซื้อก็ถือแล้วเขาเจ้าก็ส่งสมนาคุณมาให้ซื้อขนมซื้อหยัง
ครับผม ว่ามันก็เป็นตาเข้าอยู่เนาะครับ
ซื้อนม
พ่อศูนย์สองกับศูนย์เจ็ดพ่อมักชุดใดมากที่สุด
ศูนย์สองศูนย์เจ็ด
ครับ
พอมักศูนย์สองหลายกว่าศูนย์เจ็ด
ศูนย์สองนะครับ เดี๋ยวเสวงกลมให้เป็น
อืม
ครับ
ศูนย์สองสองศูนย์ครับไปกลับนั่นนะพอเนาะอันนี้เป็นชุด
ไปกลับน้ำ มันจังถ้ามันมาทั้งสองตัวมันอยู่บนอยู่ล่างเฮาสิได้เลยนะ
ชุดบนล่างนะครับเนาะ ครับ
ครับผม
มันจังบ่เสียเที่ยว
ครับ
ครับ
แนวปล่อยไปคักๆเลขเขาคักๆจักหานมาออกล่างสิไปซื้อแต่บน
ครับ
มันสิ
อืม
เสียดาย
เสียเที่ยวเสียดาย
ครับ
เลขพอถ้าเข้าแล้วให้มันได้รูดนะ
ครับ
ให้ เอฟ ซี ได้รูด
อ่ะ
อ้าวสุ
เป็นแนวทางของคุณพ่อนะครับ ครับ ตรวจงาพ่อถูกบ่
เดี๋ยวให้คุณพ่อ
เน้นตัวนี้เนาะครับเนาะ
นี่ถูกถูกถูก
ถูกถูกพอว่าถูกยังไงก็ถูก
ถูก
นี่นะครับ
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่ะ
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ็ดจะได้ก็ถูกนะครับคุณพ่อบอก
เหตุจังไหนเขาเจ้าถามผู้ใดเขาเจ้าว่าบ่มีศูนย์บ่มีก็บ่ต้องซื้อก็บอกเขาเจ้า
ครับ ครับ บ่มักก็ต้องซื้อ
บ่บ่มักบ่ต้องซื้อแล้วก็พ่อก็บ่คุ้ม
ครับ
แม่นครับ
เออแล้วแต่ดวง
ดวงไผดวงมันพ่อว่า
ดวงไผดวงมัน
แต่พ่อบอกว่าเน้นศูนย์งวดนี้
เน้นศูนย์วิ่งศูนย์พร้อม
เฮ็ดจั่งใดศูนย์ก็มา
ศูนย์ก็มามันสิอยู่ท้ายหรืออยู่หัวก็แล้วแต่ว่าแต่ขอให้มันมา
ครับ อืม
พอมั่นใจซ้ำนั่น
ครับอ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเดี๋ยวเป็นแนวทางของคุณพ่อถนอมนะครับ แต่ว่าโดนเนี่ยบ่ได้มาหาคุณพ่อนะครับอ่ะคุณพ่อกับปล่อยคือเก่านะครับ
ปล่อยคือเก่า
ครับ เอฟ ซี ก็ยังเหนียวแน่นคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เอฟซีกับปานนันละเหนียวแน่นคือเก่า
ครับ
ถ้าเข้างวดนี่กับแม่นว่อนเลยละซุ่มมันเขียนให้อยู่สมเด็จอยู่โรงพยาบาล
ครับ
โอ้
ครับ
ไปปล่อยอยู่พุ่นแล้วแม่นบ่ครับ
เงาเลยปล่อยอยู่พูดแล้วปล่อยคู่สองคู่นี่คือกัน
ครับ
อ่ะขอบคุณคุณพ่อถนอมนะครับอ่ะผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ
อ่ะ
ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะพ่อ
ครับ
แต่ว่าคุณพ่อเบอร์โทรจำได้บ่
เบอร์โทรจับบ่ได้จับบ่ได้
บ่ได้เนาะครับเนาะ อืมครับครับบ่เป็นหยังนะครับเด้อผู้ใดยังมีเบอร์โทรเก่าก็คอยโทรไปหาคุณพ่อถนอมนะครับผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับ อ่ะอวยพร เอฟ ซี นะพ่อขอให้โชคดีนะพ่อเนาะ
ขอให้โชคดีงวดนี้งวดบางหันมันงวดที่สามบางหันมันเข้าตั้งแต่
ครับ
สองตัวเดียว งวดงวดงวดบางหันมันออกตัวไหน
ออกไอ้หกศูนย์สามไอ้หกสองหก
หกมันเข้าสองตัวเดียวเข้าตัววิ่งเลย
ครับ
ครับ
เข้าอันสองสองหกมันบ่ล่ะมันก็ ยืนเลยสองบางหันวิ่งสอง
ครับ
ครับ
เออ
เลขล่างเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
อ่ะวันนี้ขอให้เขาสองตัวนะพ่อเนาะ
เออ
นะครับ
ขอให้เข้าสองตัวงวดนี้
ครับ
ครับ
สามตัวถ้า เอฟ ซี มั่นใจตัวแล้วใส่เลยสองตัวนี่
ครับ
เอา ศูนย์สองศูนย์เจ็ดเลขสามตัวเอาใส่เองเลยถ้ามั่นใจ
ครับ อืมครับลักลอยหาใส่เองเนาะครับเนาะ
พอพอไว้ หาใส่เอง แต่ รักหน่วยรักสิบนี่ได้แล้ว
ครับ
ครับ
รักหน่วยรักสิบ
อ่ะขอให้โชคดีนะพ่อ
อ่า
ขอให้โชคหมันเออ
เนาะอ่ะก็ขอบคุณคุณพ่อถนอมนะครับ
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับครับครับ
ครับ